0% นะครับนาน 60 เดือน ฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วย คุณจะได้โปรโมชั่น 0% และกลับมาอีกหนึ่งคลิปว่าคลิปนี้พี่เอ๋พาเพื่อนๆครับมาชมในบูธของนิสสันนะครับว่านิสสันได้นำอะไรมาโชว์ในงานบ้างนะครับคันแรกอยากให้ทุกคนดูนั่นคือตัว Nissan Navara Pro 4X นะครับที่เห็นอยู่แบบนี้ดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์กันมานะครับแต่ในงานใน Big Motor Sale เนี่ยเขาก็นำเจ้าตัว Nissan Navara มาโชว์เกือบจะครบทุกรุ่นนะแต่ไม่หมดนะครับบูธนิสสันไม่ได้ใหญ่มากเอาไฮไลท์มาก็แน่นอน Pro 4หน้าตาอย่างที่ทุกคนเห็นอาจจะดูหน้าเดิมแต่เขาเขียนไว้แล้วครับ New ภายในดีไซน์ใหม่และที่น่าสนใจคือจะมีในเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษครับ 0% นะครับนาน 60 เดือนฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยและก็ยังมีนิสสันช่วยผ่อนอีก 1,500 บาทจำนวน 10 งวดมาให้ด้วยอันนี้ก็คือถือว่าน่าสนใจไฮไลท์ของเขาก็เอา Pro 4 มาให้ทุกคนได้ดูได้ชมครับนอกจากจะมี Pro 4 นะครับก็ยังมีในเรื่องของ Pro 2 นะครับก็นำมาจอดให้ดูนะครับคัน Pro 2 เนี่ยเราไม่ได้ทำรีวิวตอนที่เขาเปิดตัวไปนะครับก็เอาเป็นว่าให้ทุกคนได้เห็นในงานนี้ใครสนใจก็แวะมานะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับยกเว้นภายในนะครับที่เป็นคอนโซลใหม่นะครับก็ดูแล้วชอบไม่ชอบนะครับในเรื่องของคอนโซลนี้ถึงแม้เราจะเห็นว่าเขาหยิบยืมมาจากรุ่นข้างๆนะครับรุ่นเริ่มต้นด้วยนะครับก็เอามาใส่แต่ว่าก็โอเคนะครับราคานะครับที่ปรับขึ้นและที่สำคัญครับทั้งหมดใน Navara เนี่ยรองรับในตัวของ Euro 5 แล้วนะครับมีปุ่ม DPF มาให้ด้วยนะครับก็เราจะเห็นว่านี่แหละในตัวเทอร่ามีแล้วก็ Navara ก็ตามมานะครับคู่แข่งเขาคนอื่นเขาก็รองรับ Euro 5 กันหมดแล้วนิสสันก็มาถึงแม้หน้าตาด้านนอกนะครับจะยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่พี่เอกก็นำในรุ่นตัวที่เป็น R4X นะครับของทางนิสสันกรุงไทยมาให้ทุกคนดูแล้วเขามีดีไซน์และเพิ่มแรงม้าขึ้นไปก็ลองไปดูคลิปย่อยของเรานะครับที่เราทำไว้ให้ดูยังไม่หมดนี่เราเห็น2รุ่นแล้วเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตพาทุกคนวนไปทางด้านขวาด้านนี้นะครับเราจะไปเห็นว่ามีอะไรมาชมบ้างในงานนี้นะครับสำหรับนิสสันเองนอกจากจะเป็นตัว Navara Pro 4 Pro 2 นะครับที่เป็นตัวท็อปนะครับก็ยังมีในตัว Black Edition นะครับก็มาจอดนะครับโชว์ให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับนี่ Black Edition มีอะไรดอกเบี้ย 0% เหมือนกันนะครับและก็หน้าตานะครับเราก็ดูถ้ามีสติกเกอร์แบบนี้ก็คือ Black Edition มีโป่งข้างสีดำใหญ่ๆแบบนี้นั่นก็คือ Black Edition นั่นเองครับและก็มากับในตัวของภายในคอนโซลใหม่เช่นกันนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะครับนาน 60 เดือนประกันภัยชั้น 1 ฟรี นะครับนี่แต่เราได้ทำรีวิวในตัว Black Edition ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมีอะไรไปบ้างนะครับแต่ภายนอกพอมันเป็นสีที่มันตัดกันแบบนี้ก็น่าจะดูชัดเจนเพราะคลิปที่แล้วเราทำเป็นสีดำนะตัวรถสีดำมันก็เลยดูความแตกต่างไม่ออกยกเว้นสติกเกอร์เนี่ยดูออกนะฮะแต่ภายในก็เหมือนเดิมนะฮะภายในเป็นภายในใหม่คราวนี้นอกจากที่จะเป็น2คันนี้แล้วนะครับคราวนี้เรามาดูครับรถที่หลายคนนิยมนั่นก็คือ Nissan Kicks ครับนี่ในคลิปก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราเอาให้ทุกคนโอ้ยังไม่น่าจะได้เห็นเราได้ทำรีวิวในตัวของ Star Edition ที่จอดอยู่ข้างๆเดี๋ยวเราให้ทุกคนดูคันนี้นะครับมันจะมีโปรเซเยสอย่างที่บอกอ่ะ 0% แต่ต้องมาสอบถามกันเองนะครับว่ารุ่นไหนหรือคุณจะได้แบบไหนแต่เราจะเห็นนะครับว่ามันมีขยายคุณภาพนะครับการรับประกันไปออกอีก7ปีนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัว All Tech นะครับที่จะมีชุดแต่งนะครับสีเงินแบบนี้มานะครับมีมาให้นะครับกระจัง V-Motion นะครับจะมีโครเมียมนะครับจะแตกต่าง Star Edition ที่เราเพิ่งรีวิวไปเห็นไหมครับไฟ fog lamp จะมีการตกแต่งล้อนะครับขนาด 17 นิ้ว 20555 มาให้นะครับตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นกรอบสีเงินนะครับมี roof rail นะครับรถนะครับเป็นสี two-tone ด้านบนหลังคาดำนะครับมีมาให้นะครับแต่ข้างในไม่ได้มีซันรูฟนะเรามาดูภายในในรุ่นนี้นะ เราจะเห็นว่าโดได้นะครับ เบาะออกมาเป็นสีเงินได้เป็นสีน้ำเงินเห็นไหมเหมือนกันแบบนี้นะครับการตกแต่งนะมีมาให้นะครับพวงมาลัย3ก้านราคานะครับโดยราคาคันนี้อยู่ที่ 980,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเราได้เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับอันนี้คือตัว flagship เรือธงของเขาและมาครับคันล่าสุดที่ใครอยากได้แตกต่างจากในรุ่น VL ก็มาเป็นตัว Star Edition คันนี้ก็คือ 939,000 นะครับแล้วก็ในเรื่องของโปรดอกเบี้ย 0% ก็ยังน่าสนใจอยู่เห็นไหมครับแต่ตัวรถเนี่ยใน Star Edition จะมาเป็นสีดำนะแล้วก็มีการตกแต่งเป็นสติกเกอร์สีเงินแต่ตัวกรอบเนี่ยเหมือนตัว All Tech นะครับแล้วก็มาล้อก็ขนาดเดียวกัน 17 นิ้วนะครับมีมาให้แต่ว่าชุดออปชันการตกแต่งก็คือในตัว VL นั่นเองก็มาให้ทุกคนได้เปรียบเทียบนะครับอยากได้รุ่นไหนก็เทียบกันได้เลยยังไม่หมดนะครับยังมีมาอีกเดี๋ยวเราไปดูกันหน้าก็ที่เห็นอยู่ก็เป็นรุ่น VL มันจะได้เทียบได้นะครับว่าเอ๊ะต่างกันตรงไหนยังไงนะครับนี่ แต่ว่าคันที่เห็นนี่ก็เป็นตัว All Tech สีขาวนะครับนี่ตัวกระจกมองข้างสีเงินนะครับตัวรถเป็นสีขาวนะครับมีมาให้แต่ที่สำคัญเนี่ยที่อยากเน้นย้ำนิสสันเนี่ยมากับเรื่อง 0% และนอกจากจะมาครบแล้วนะมารุ่นเล็กครับรุ่นเริ่มต้นนิสสันอเมร่าของเขาก็มาจอดนะครับโชว์แล้วก็มีการแต่งเต็มแบบนี้เลยแล้วก็ดาวเริ่มต้นนะครับนานถึง84 เดือนนะครับ 5,555 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยนะครับ อันนี้เร้าใจมากๆเผื่อใครสนใจนะครับ แวะมาชมเนี่ยมาให้นะเป็นโปรแรง Say Yes ของเขาเลยนะครับ และก็นี่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ไม่ได้ตกแต่งนี่เดิมๆนะครับ เห็นไหมมีมาให้กระจังหน้าแบบ V Motion ก็มาให้เหมือนกันนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของดาวเริ่มต้นนะครับ ใช้เงินไม่เยอะนะครับ 84 เดือนนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นะชอบไม่ชอบนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,555,000 บาทนะครับ ก็มาครบก็ตัวนี้เป็น 2.3 VL ตัวท็อปเลยนะครับ มากับสีเทานะครับสีขายได้ราคาเขาเริ่มต้นในตัวนิสสันเทอร่าเนี่ยอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับ ก็มีรุ่น E รุ่น V นะครับ VL นะครับ มีมาให้เครื่องยนต์ 2.3 ลิตรดีเซลนะครับ 190 แรงม้า 7 สปีดมาให้ เอาล่ะก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับในบูธของนิสสันเพื่อนๆชอบคันไหนยังไง หรืออยากจะหาใครที่เป็นแฟนนิสสันโดยตรงนะ แวะมาที่งานบิ๊กครับ คุณจะได้โปรโมชั่น 0%ก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับ น่าจะมาช่วยให้เพื่อนๆได้ชมก่อนที่จะมางานจริงนะครับ ว่าเฮ้ยบูธเขามีอะไรน่าสนใจขนาดไหน แต่ที่เบสชอบก็คือในเรื่อง 0%แล้วครับเพื่อนๆนะครับ ลองแวะมาถามเขาครับว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ยังไงให้น้องๆเซลล์นะครับที่ปรึกษาการขายของนิสสันเขาจะได้มาบอกเราได้นะครับ ว่าเป็นยังไงเอาล่ะขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับในบูธนิสสันในงาน Big Motor Sale ชมกันคลิปหน้าครับยังไม่หมดครับเรายังมีบูธอะไรที่น่าสนใจอีกหลาย ๆ บูธนะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันไปชมกันครับ
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ